สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั้นดอกไม้กระดาษนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวพลอยจะทำให้ดูนี่ วิธีการทำนะคะ ก็คือเราเปิดรูปทรงมา 1 อันที่เราชอบ อันนี้พลอยก็จะใช้ ทรง กระบอกนะคะ พอได้ทรงกระบอกปุ๊บพลอยปรับให้แบน พอแบนเสร็จปุ๊บพลอยไปใช้เรเดียลช่วยค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวนกลีบได้เลยนะคะ พอเพิ่มจำนวนได้ที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ใช้กิสโมปรับไซส์มัน ไอ้ตรงเกสรพลอยก็ทำแบบนี้แหละนะ แต่ว่า shape ของไอ้ตัว shape หลักอะ่ะ มันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ทำเป็นกลีบดอกพลอยก็ปรับให้ ตรงปลายมันบานๆ แล้วก็ตรงจุดที่อยู่ใกล้ๆเกสรแคบลงนะคะ ลองไปใช้ดูเรเดียลจะช่วยเราในการ ทำไอ้พวกความซ้ำวนๆอย่างเงี้ยได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ทำก้านแหละ อันนี้ก็จะไม่ยากไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่นะคะ ส่วนใบของมันพลอยก็ไปโคลนมาจากกลีบดอกนั่นแหละ แล้วก็มาปรับเชฟเอานะคะ แล้วก็เลื่อนไปวาง ทำสัก2ใบนะคะ ดอกไม้กระดาษก็จะแบนๆนะ นี่หลักๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราใช้เรเดียลช่วยนะคะ ถ้าเราขีดลงไปหรือใช้บรัชขีดอะไรบางอย่างลงไปบนกลีบนั้นๆเนี่ย มันก็จะไปขึ้นตรงอื่นด้วย เดี๋ยวคอยดูนะคะอันนี้พอจะใช้ เพนนะ เขียนสีลงไปพอเขียนไปที่เดียว เห็นปะ มันจะไปขึ้นตรงอื่นด้วยนะคะ ลองเล่นดู อันนี้พลอยก็ไปเปลี่ยนสีมา แล้วก็เพิ่มจำนวนกลีบดอกนิดนึง มันจะได้ดู อุดมสมบูรณ์มากขึ้น เป็นดอกที่ฟูฟ่องนะคะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวพลอยก็จะไปเพิ่มอีกดอกนึง เพิ่มให้เงียบเหงา มีเป็นเพื่อนกัน นี่เป็นไงดอกไม้กระดาษของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไม่ยาก ขึ้นรูปทรงหลักให้ได้ก่อน แล้วก็ใช้เรเดียลช่วยเปิดกลีบเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ